ชมรมสมาธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจนะคะในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืนครั้งที่27จัดใหญ่มอบรางวัลด้านการบริหารธุรกิจแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่นเพิ่มมอบให้แก่นักธุรกิจนะคะแล้วก็เจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสําเร็จในการดําเนินงานแล้วก็กิจการนั้นๆอย่างยั่งยืนอีกทั้งยังสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นําไปปฏิบัติตาม กับรางวัลท็อปแบน์ออร์ด2023นะคะไปเมื่อวันที่29มกราคมที่ผ่านมาณโรงแรมอมรีดอนเมืองและหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารนะคะเจ้าของแบรนด์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ส่งคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือผลิตภัณฑ์เวชสำอางและก็สินค้าสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่โดดเด่นด้วยสินค้าชุดสมุนไพรภูกขาวแอดวานนะคะที่ช่วยดูแลผิวขั้นสูงสุดแต่ว่าปลอดภัยจากสารเคมีแปลกปลอมแล้วก็อีกมากมายภายใต้ชื่อแบรนด์นะคะบ,บานหมอละอองนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสิริวิไลบัวสิริแอนกะดีนะคะแล้วนี่คุณประดิแอนกะดีค่ะสวัสดีครับเป็นผู้บริหารของบ้านหมอละอ,องกรุ๊ปค่ะธุรกิจบ้านหมอละอ,องนะคะเราทําการผลิตแล้วก็จัดจําหน่ายสินค้าสมุนไพรนะคะเป็นแบรนด์สมุนไพรที่มีทั้งเวชสําอางนะคะแล้วก็ยาแผนโบราณแล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะ นอกจากนี้เรายังรับผลิตสินค้า o e M รับสร้างแบรนด์สมุนไพรเกรดพรีเมียมด้วยค่ะ mm hmm. แบรนด์ของเรานะตอนนี้เนี่ยอยู่มาแล้ว35ปีนะคะริเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศ2530นะคะโดยนายแพทย์ละอองวัวศิรินะคะเป็นผู้ริเริ่มคิดค้นตำรับยาจำนวนมากเลยจนปัจจุบันเนี่ยเรามีตำรับสมุนไพรที่พัฒนาสูตรใช้เทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่เนี่ยเป็นสินค้าที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของสินค้าและความจริงใจในการดำเนินธุรกิจที่เราจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะจากตำรับยาจากสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่ดีนำออกมาเป็นสินค้าที่ให้กับผู้ใช้ใช้แล้วเกิดความประทับใจทำให้เราอยู่มานานได้ขนาดนี้นะคะ่ะถ้าสินค้าชุดโดดเด่นของเราก็มีหลายเซตนะคะเดี๋ยวจะขอยกเป็นเซตแรกก็คือเซตนี้นะคะสมุนไพรภูเขาแอดวานซ์ นะคะชุดนี้เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดหลายตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแชมพูแฮท์โทนิกนะคะบาร์เจลครีมสบู่เหล่านี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุดที่สําหรับดูแลผิวหนังสําหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหนังหรือว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน จะเหมาะกับบุคคลที่ต้องการจะใช้เพื่อดูแลผิวหนังให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วผู้ใช้เห็นผลประทับใจมาแล้วจำนวนมากนะคะนอกจากนี้เรายังมีชุดผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Li ต t l e w o n d e เดนะคะ Little Wo n d เ r เป็นชุดผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กต้องใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกเป็นต้นไปเลยนะคะสำหรับเด็กที่มีปัญหาผดผื่นหรือว่าใช้ในการดูแลทำความสะอาดร่างกายลูกแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องกังวลใจ น,ะะนอกจากนี้ยังเป็นเบสที่มีความอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยล่ะค่ะใช่ค่ะคือปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าบางไอเทมที่จําหน่ายอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะคะในโซนอาเซียนของเรานะคะนอกจากนี้เนี่ยในปีนี้2,566เนี่ยเราได้พร้อมบุกลุยตลาดส่งออกอย่างเต็มที่เราได้ติดต่อ,อ,อผู้ค้าแล้วนะคะที่เป็นผู้จับจําหน่ายที่เมืองดูไบเราจะนําสินค้าไปลุยที่โซนประเทศตะวันออกกลางก่อน อ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งออกไปในหลายๆทวีปทั่วโลกในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะใช่เรามีทั้งออรับตัวแทนจาหน่ายแล้วก็จําหน่ายที่หน้าร้านหลากหลายแหละแข่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในห้างสรรพสินค้าชั้นนาทั่วไปนะคะอย่างเช่นร้านตํำรับไทยทั่วประเทศนะคะร้านภูมิใจไทยนะคะนอกจากนี้ยังมีร้านคิวเฮิร์บแล้วก็ร้านสบายใจด้วยนะคะแล้วก็ในช่องทางการจาหน่ายในแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราทุกทกแพลตฟอร์มนะ ไม่ว่าจะเป็นเออเว็แบบไซต์นะคะเราองเฮอร์เบลหรือว่าจะเป็นหน้าเพจหน้าไลน์ Tik t o k IG นะคะเรามีหมดเลยนอกจากนี้ยังมีในส่วนของมาร์เก็ตเพลสนะคะที่จะเป็นร้าน Lazada Sho อป e e ้เจดีเซ็นนะคะและในส่วนของตัวแทนจำหน่ายก็คือเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศสามารถที่จะไปเซิร์ชหาบ้านหมอละอ,องนะคะในแพลตฟอร์มต่างๆเจอเบอร์ไหนเจอที่ไหนสามารถโทรติดต่อสั่งซื้อได้เลยค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านหมอละอง นะคะเรามีช่องทางติดต่อ,เ,อเป็นเบอร์ call center นะคะ0950807887หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ลอง h e r b ์เนะคะสามารถที่จะติดต่อมาได้หรือว่าจะเป็น ID Li@ n e ล ad ลอง h e r b ์ค่ะ บ้านหมอละอ,องนะคะมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าเชื่อมั่นในสมุนไพรไทยเชื่อใจบ้านหมอละอ,องเราผลิตสินค้าสมุนไพรเกรดพรีเมียมที่มีคุณภาพที่ผู้ใช้ใช้แล้วจะประทับใจนะคะขอฝากให้อุดหนุนสินค้าของบ้านหมอละอ,องแล้วก็สามารถติดต่อเราได้ในทุกๆช่องทางจำหน่ายเลยล่ะคะ่ะขอบคุณมากคะ่ะ